ฮะ เอามากองไว้นี่เลย บ่เอา จะแล้วเอามาเป็นตาได้ มาวางไว้นี่เลย เขาจะสิใส่ เออ เอามาพี้เลย
ถ้าขาดอย่างหนึ่งมันโอเคบ่เจ้าค่ะคือขาดไข่
ขาดหยัง ไข่
บ่ต้องใส่ก็ได้นะ
ไข่หลวงพ่อบ่เคยใส่จักเทื่อ
สาธุ สาธุ
คืออ้อ ถ้าเป็นหมอลำพวก
เออค่ะ เจ้าค่ะ ก็คือบ่ตัดไปหาปัญหาเอา มันสิเป็นเค้ก เขาสงสัยค่ะ
มาครับ เป็นกับพ่อหลานผมไม่มีค่ารถครับ
อ๋อ กลับมื้อนี้บ่
กลับมื้อนี้นะครับ กลับมื้อนี้
โอ้ โอ้ โอ้
เพราะว่ากลับเย็นๆ นะครับ
กลับตอนเย็นเนาะ เออ เออ เดี๋ยวเอาให้พระไปถวายเด้อ
โยมก็มีความรู้สึกว่ามันเข้า บ่ต้องใส่ ใส่แบบนี้
บ่เอา
แม่นเจ้าค่ะ มันมีคนสงสัยโยม
เพราะว่าเทวดานี่
แม่น
ท่านไม่
มันสิบวงสรวงเทวดาแล้วก็บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆ อย่าง
ท่านไม่เอาเนื้อสัตว์ของสัตว์มาเกี่ยวข้อง มีแต่ของทิพย์
ว่ามีคนถามโยมก็ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยัง โยมว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าข้อสงสัยก็คือต้องถามผู้เพิ่น
เพราะหลวงพ่อบวงสรวงเอง
เจ้าค่ะ นั่นล่ะ โยมก็บ่เคย
ถ้าใส่แล้วก็บ่ปากเด้
บ่ เข้าใจอยู่เจ้าค่ะ เข้าใจอยู่ คือถามก่อน
ถ้าเฮาใส่แล้วเฮาบ่ปาก
แม่น
คือดี ถ้าบ่
แต่ก็คือถามโดยที่มีคนอื่นถามมา โยมก็บ่ว่า